กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมขออภิปรายความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเด็นปฏิรูปที่สิบสองการบริหารจัดการประมงทะเลครับ ท่านประธานครับแม้ว่าผมจะไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับแต่ว่าในฐานะผู้อภิปรายอิสระ และด้วยหน้าที่ราชการในอดีตที่เคยร่วมแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือ ไอ ยู Fishing นะครับภาษาอังกฤษก็ Illegal Unreported and Unregulated Fishing ในนามของสปมผหรือศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายนั้น ผมเคยร่วมร่างพระราชกำหนดการประมงฉบับปัจจุบันครับที่ใช้อยู่ แล้วก็ยังคงติดตามสถานการณ์ประมงอย่างต่อเนื่อง กระผมเห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการปฏิรูปประเทศด้านนี้ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่น่าห่วงยิ่งครับจึงได้ตัดสินใจที่จะอภิปรายเรื่องนี้ในวันนี้ครับ ท่านประธานครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับในการแถลงผลงานประจำปีหกสามของหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง มีการกล่าวถึงปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงจากมาตรการ ไอ ยู ที่เข้มงวด เปรียบเทียบกฎหมายในเรื่องนี้อย่างรุนแรงครับว่าเสมือนกฎหมายทาส แล้วก็หน่วยงานนี้ก็มีแนวคิดที่จะร่วมมือกับต่างประเทศจัดทำข้อเสนอต่อสถาบันระหว่างประเทศเพื่อกดดันคนที่ออกกฎนี้ ซึ่งก็หมายถึง อี ยู หรือ European Union ที่ให้ใบเหลือง ไอ ยู กับไทยเมื่อเมษายนห้าแปด ก็นำมาซึ่งการปฏิรูปด้านประมงทะเลจนถึงทุกวันนี้ กระผมเห็นว่าเป็นเรื่องน่าห่วงครับ เพราะว่าขณะที่รัฐบาลกำลังปฏิรูปแก้ปัญหาประมง ไอ ยู แล้วก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ชาวประมงที่เดือดร้อนภาครัฐก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยา แต่กลับมีบางฝ่ายที่สวนทางจะไปกดดันคนที่ออกกฎ ไอ ยู เสียเอง ดังนั้นผมเห็นว่าก่อนที่หน่วยงานไทยจะไปกดดันประเทศอื่นในเวทีนานาชาติเรื่องกฎ ไอ ยู ผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับที่เป็นห่วงเรื่องนี้ ก็ขอแลกเปลี่ยนข้อมูลความเข้าใจให้ตรงกันเกี่ยวกับกฎ ไอ ยู ยู และสถานการณ์การทำประมงทะเลบ้านเราเพื่อประกอบการพิจารณาของผู้ที่เกี่ยวข้อง และหน่วยงานนั้นก่อนที่จะไปกดดันประเทศอื่นดังนี้ครับ ประเด็นแรกคือกฎ ไอ ยู นั้นเป็นกฎของใคร แล้วก็นำมาใช้เพื่อประโยชน์ของใครและเป็นกฎของ อี ยู โดยเฉพาะหรือเปล่า ก็ดูสไลด์แรกครับ ขอให้ดูที่มาและจุดเริ่มต้นของ ไอ ยู นะครับที่แท้ก็มาจากอนุสัญญาและข้อตกลงขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ตามภาพครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ยู เอ็น ได้จัดทำอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลหรือ UNCLOS ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ หนึ่งเก้าแปดสอง เป็นกฎหมายระหว่างประเทศสูงสุดในเรื่องทะเล ซึ่งซึ่งถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนธรรมนูญโลกว่าด้วยทะเลนั่นเองครับซึ่งมีบทบัญญัติครอบคลุมกิจกรรมทางทะเลทั้งหมด รวมถึงการทำประมงด้วยเช่น มีการกำหนดสิทธิหน้าที่ในการทำประมงแต่ละพื้นที่นะครับเป็นครั้งแรกที่นำหลักการผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืนที่เราอาจจะเคยได้ยินกัน เอ็ม เอส วาย หรือ Maximum Sustainable Yield ระบุอยู่ในเอกสารฉบับนี้ มากำหนดปริมาณสัตว์น้ำที่จะอนุญาตให้จับ และมีการนำหลักการอนุรักษ์มวลปลาภาษาอังกฤษคือ Fish Stocks สำหรับชนิดพันธุ์ที่ย้ายถิ่นอยู่เสมอ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นำหลักการเรือประมงต้องรายงานตำบลที่ ซึ่งต่อมาก็พัฒนาเป็นระบบ วี เอ็ม เอส นะครับหรือ Vessel Monitoring System ที่คุ้นเคยกัน ต่อมาครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยู เอ็น ก็ได้จัดทำกฎหมายลูกฉบับสำคัญรองรับกฎหมายทะเลก็คือความตกลงสหประชาชาติว่าด้วยการอนุรักษ์และจัดการประชากรสัตว์น้ำชนิดข้ามเขตและอพยพย้ายถิ่นไกลภาษาอังกฤษก็ ยู เอ็น Fish Stock Agreement นะครับ คือพวกปลาที่โดยธรรมชาตินั้นก็จะว่ายน้ำหากินข้ามเขตน่านน้ำรัฐต่างๆไปเรื่อยๆก็เช่นปลาทูน่าปลาโอปลาอินทรีเป็นต้นพวกนี้จะว่ายไปว่ายมาในแต่ละน่านน้ำต่างๆจึงกำหนดให้รัฐชายฝั่งนั้นต้องทำประมงอย่างมีความรับผิดชอบ จับปลาให้สมดุลกับปริมาณที่หมุนเวียนตามธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ไม่ใช่มีในลักษณะที่มือใครยาวสาวได้สาวเอาจับปลาจนหมดไม่เหลือให้คนอื่นเลยนะครับ ในสไลด์ต่อมาครับ เมื่อเป็นเรื่องความมั่นคงด้านอาหารหรือ Food Security นั้น องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ซึ่งเป็นหน่วยงาน ยู เอ็น จึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการและข้อตกลงรองรับกฎหมายทะเลหรือ Fish Stock Agreement ของ ยู เอ็น ที่กล่าวมาแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ได้จัดทำแผนปฏิบัติการสากลเพื่อขจัดการทำประมง ไอ ยู ยู ภาษาอังกฤษก็คือ International Plan of Action ไอ พี โอ เอ ไอ ยู ยู เป็นครั้งแรกผมขอเรียนว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดศัพท์ ไอ ยู ยู นี้นะครับแพร่หลายในเวลาต่อมา ยี่สิบ ปีพอดีครับปีนี้ปี หกสี่ กำหนดหลักเกณฑ์การปฏิบัติทั้งของในฐานะรัฐเจ้าของธง รัฐเจ้าของชายฝั่งรัฐเจ้าของท่าเรือและรัฐเจ้าของตลาดหรือ Market State ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้มีการ เอฟ เอ โอ ก็จัดทำความตกลงว่าด้วยมาตรการรัฐเจ้าของท่า เพื่อขจัดการทำประมง ไอ ยู ยู ภาษาอังกฤษกับ Port State Measure เพื่อรองรับ ไอ พี โอ เอ ไอ ยู ยู ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับโดยกำหนดบทบาทของรัฐเจ้าของท่าในการที่จะตรวจเรือประมงต่างชาติที่เขาใช้ท่าเรือของตนกำหนดบทบาทบทบาทที่ชัดเจน อนุสัญญาและความตกลงที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่กฎหมายทาสครับท่านประธานแต่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อความมั่นคงด้านอาหารที่ไทยให้สัตยาบัน เข้าเป็นภาคีและมีพันธกรณีผูกพันต้องปฏิบัติตามเช่นเดียวกับประเทศอื่น ล่าสุดครับ ตามสไลด์ปี ห้าแปด ในการประชุมสุดยอดผู้นำประเทศทั่วโลกที่องค์การสหประชาชาติก็ได้มีการประกาศรับรอง เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Development Goal เอส ดี จี สิบเจ็ด เป้าหมายด้วยกันให้เป็นทิศทางการพัฒนาทุกประเทศในระยะ สิบห้า ปีคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้า ห้าเจ็ดสาม ซึ่งปฏิรูปด้านการประมงใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนนั้น ก็จะอยู่ในเป้าหมายที่ สิบสี่ ด้วยนะครับ Life Below Water หรือชีวิตสิ่งที่มีชีวิตใต้น้ำ สไลด์ต่อมา กลับมาประเด็นที่ที่ว่า อี ยู เกี่ยวข้องกับอะไรกับ ไอ ยู แล้วก็มีสิทธิ์อะไรที่จะมาให้ใบเหลืองเรา ทั้งไทยและ ยี่สิบแปด ประเทศ อี ยู ในขณะนั้นนะครับ ก่อนที่อังกฤษจะแยกตัวออกมาต้นปีนี้ ต่างก็เป็นสมาชิก ยู เอ็น ด้วยกัน มีพันธกรณีต้องปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องต่างๆ รวมถึงการทำประมงนี้ด้วย ในส่วนของ อี ยู นั้นเมื่อปี ห้าหนึ่ง ได้ออกกฎระเบียบ อี ยู ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าทับสองพันแปด จัดตั้งระบบประชาคมภาษาอังกฤษคือ Community System เพื่อจัดการทำประมง ไอ ยู เริ่มบังคับ สอง ปีต่อมาคือปี ห้าสาม โดยกำหนดว่าสินค้าประมงในตลาด อี ยู ทุกประเทศ ต้องไม่มีสัตว์น้ำที่มาจากการทำประมง ไอ ยู และเรือประมง อี ยู ทุกลำต้องปฏิบัติตามกฎ ไอ ยู อย่างเข้มงวด อี ยู นั้นได้แบ่งสินค้าประมงเป็น สาม กลุ่มครับ ตามพื้นที่ทำการประมง ดูตามแผนที่นะครับ กลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองก็คือสัตว์น้ำที่จับเองภายในน่านน้ำ อี ยู นะครับ คือในทะเลอาณาเขตของเขา ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วน ทะเลอาณาเขตของ ยี่สิบสอง ประเทศ ยี่สิบแปด ประเทศเนี่ย มี ยี่สิบสอง ประเทศที่มีชายฝั่งทะเลที่เหลือเป็นแลนด์ล็อก และอีกเขตหนึ่งก็คือเขตเศรษฐกิจเฉพาะนะครับ ซึ่งถือเป็นน่านน้ำส่วนกลาง คือ อี อี แซด ของแต่ละประเทศนั้น E ใน อี ยู นั้นถือว่าทุกประเทศเข้าไปทำประมงได้ ก็เป็นส่วนที่สอง ตามแบบที่เล็กๆที่อยู่มุมล่างขวานะครับ กลุ่มสาม ก็คือสัตว์น้ำที่นำเข้าจากประเทศนอก อี ยู ที่เรียกว่าประเทศที่สาม ตรงนี้แหละครับ เราอยู่ในกลุ่มนี้ประเทศไทยเราอยู่ในกลุ่มนี้ สไลด์ต่อไปครับ ตลาด อี ยู สำหรับไทยนั้นเมื่อปี ห้าแปด ใหญ่เป็นระดับสามครับ รองจากสหรัฐและญี่ปุ่น มีปริมาณสินค้า ปีละที่เราส่งไปนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัน มูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท ซึ่งก็ไม่มากนะครับ แต่ว่าแม้จะไม่มากเมื่อเทียบกับสินค้าส่งออกประเภทอื่น แต่ว่ามีสิ่งที่น่ากลัวรออยู่ เพราะสิ่งที่น่ากลัวนั้นเมื่อ อี ยู นำมาตรการ ไอ ยู มาบังคับใช้อย่างเข้มงวด ตั้งแต่ปี ห้าสาม ก็ทำให้สินค้าประมงจากทุกประเทศทุกกลุ่ม จะต้องถูกตรวจสอบหลักฐาน ทุกขั้นตอนตลอดห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่แหล่งที่จับปลา จนถึงผู้บริโภค สำนวนเปรียบเทียบนะครับ ภาษาอังกฤษคือ from net to plate หรือว่าตั้งแต่อวนจับปลา จนถึงจานอาหารนั่นเอง ซึ่งเรียกว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับภาษาอังกฤษคือ traceability ทุกประเทศต้องพร้อมที่จะแสดงและถูกตรวจสอบได้ เพื่อยืนยันว่าที่มาสินค้าตัวเองนั้นไม่ได้มาจากการทำประมงที่ผิดกฎหมายหรือ ไอ ยู ในขณะที่สินค้าประมงจากไทยนั้นต้องยอมรับความจริงครับ ว่าก่อนปี ห้าแปด ผมปฏิบัติงานในทะเลเรามองเห็นอยู่นะครับในเรื่องนี้ เราไม่ได้เข้มงวดปฏิบัติตามพันธกรณีของ ยู เอ็น ในเรื่องการขจัดประมง ไอ ยู อย่างจริงจัง ก็มีจุดอ่อนข้อบกพร่องหลายประการ ประกอบกับสินค้าประมงจากไทยเราเองนั้น ก็มีคู่แข่งในตลาด อี ยู หลายประเทศ ดังนั้น เมื่อ อี ยู ได้ตรวจสอบย้อนกลับสินค้าประมงที่นำเข้าจากไทยและพบความไม่ถูกต้องจำนวนมาก เขาจึงมีสิทธิ์แจ้งเตือนเขาแจ้งเตือนเรานะครับให้เราปรับปรุงให้ถูกต้องเหมือนกับที่เขาเข้มงวดกับทุกประเทศรวมถึงประเทศของเขาเองด้วยใน อี ยู โดยให้ใบเหลืองไทยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ห้าแปด แต่ถ้าหากเรานั้นไม่ปรับปรุงให้ดีขึ้น ในที่สุดก็จะถูกให้ใบแดงเช่นเดียวกับหลายประเทศ แล้วก็ตามด้วยมาตรการลงโทษต่างๆรวมถึงระงับการนำเข้าหรือบอยคอตสินค้าประมงคราวนี้แหละครับท่านประธานผลกระทบและสิ่งที่น่ากลัวที่กล่าวไว้ก็จะตามมา ที่น่ากลัวที่สุดครับคือเสียหายต่อภาพลักษณ์สินค้าประมงจากไทยซึ่งอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้าย คือประเทศอื่นนั้นร่วมบอยคอตด้วย ที่น่าห่วงที่สุดครับสหรัฐกับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสองตลาดใหญ่สุดของไทยในขณะนั้นปีห้าแปด หากเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีหรือกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าส่งออกสินค้าประมงเราทั้งหมดในขณะนั้นคือประมาณปีละ สองแสนล้านบาท แต่เราโชคดีครับ ด้วยความเสียสละและความร่วมมือร่วมใจทุกฝ่ายเป็นได้ร่วมระบบการทำประมงทะเลครั้งใหญ่ตั้งแต่เมษายนห้าแปด ในช่วงเวลาเพียงสามปีแปดเดือน เราสามารถที่จะปลดใบเหลือง ไอ ยู ได้เมื่อ แปด มกราคม หกสอง ซึ่งก็หมายความว่าขณะนี้การทำประมงของเรานั้น ได้รับการยอมรับนะครับว่ายกระดับสอดคล้องกับกฎ ไอ ยู ยู แล้วก็เป็นซึ่งเป็นกฎระเบียบเพื่อความมั่นคงด้านอาหารของสังคมโลก กล่าวโดยสรุปครับสำหรับประเด็นนี้คือกฎ ไอ ยู นั้นไม่ใช่กฎของชาติใดชาติหนึ่งเพื่อประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่กฎของ อี ยู โดยเฉพาะ แล้วก็ไม่ใช่กฎหมายท่าตามที่มีการกล่าวแน่นอนครับ แต่เป็นมาตรการตามอนุสัญญาและข้อตกลงที่โดยองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และ เอฟ เอ โอ เพื่อความมั่นคงด้านอาหารหรือ Food Security ของชาวโลกซึ่งไทยและ อี ยู นั้นต่างให้สัตยาบันเข้าเป็นภาคีและมีพันธกรณีต้องปฏิบัติตาม รวมถึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ทุกประเทศทั่วโลกให้การรับรองแล้วนั่นเป็นประเด็นแรกครับ ประเด็นที่สองครับ สถานการณ์การทำประมงทะเลไทยขณะนี้เป็นอย่างไรสมควรปฏิบัติตามมาตรการ ไอ ยู นี้ต่อไปหรือไม่ขอสไลด์ครับ ผมขออธิบายด้วยกราฟนะครับที่นำมาจากเอกสารแผนบริหารจัดการประมงทะเลหรือ Fishery Management Plan เอฟ เอ็ม พี ฉบับล่าสุดกรมประมงครับ ภาพแรกนี้มองเผินๆก็อาจจะเหมือนกราฟสถานการณ์โควิดที่คุ้นเคยทางจอทีวีนะครับแต่ไม่ใช่ครับ เป็นกราฟแสดงปริมาณการจัดสรรน้ำทั้งในและนอกน่านน้ำไทยลักษณะเป็นกราฟแท่งไม่ใช่กราฟนี้ครับ แต่ขอเน้น สไลด์ต่อไปครับ แต่ขอเน้นภาพเฉพาะในน่านน้ำไทยครับกราฟนี้ภาพนี้ครับ การจับเป็นตัว C นะครับเทียบกับจำนวนเรือประมงพาณิชย์ จะเป็นเส้นกราฟเส้นสีแดงครับตัว V จะเห็นช่วงแรกๆนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับจำนวนเรือนั้น ห ห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด ลำจับปลาได้กว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านตัน พูดง่ายๆเทียบเรือหนึ่งลำก็จับปลาได้ สองร้อยสิบสี่ ตันในหนึ่งปี ต่อมาในเส้นกราฟสีแดงจะขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับจับปลาได้น้อยลง เร็วร้ายสุดคือในช่วงปี ห้าแปด มีเรือมากถึง สองหมื่นห้าพันสอง ลำในกราฟเส้น แต่ว่าในกราฟแท่งนั้นมันลงมานะครับจับปลาได้เพียง หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านตัน เฉลี่ยแล้วเรือหนึ่งเรือหนึ่งลำนี้จับปลาได้เพียง ห้าสิบสาม ตันในหนึ่งปีลดลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับลำพังแค่เรือเพิ่มขึ้น จับปลาได้เท่าเดิมเนี่ย ก็เรียกว่าจับปลาเกินขนาดหรือ overfishing แล้ว อันนี้เรือเพิ่มขึ้นนะครับกลับจับปลาได้น้อยลงอีกก็น่าจะเรียกว่าอะไรก็ทราบ double overfishing ก็สุดแล้วแต่เลยทีเดียวครับ ดีที่ว่าหลังจากที่เราเข้มงวดมาตรการ ไอ ยู ตั้งแต่ปี ห้าแปด เป็นต้นมาจำนวนเรือประมงนั้นลดลง ทั้งจากเรือที่ไม่ถูกต้องที่มีอยู่เดิม แล้วก็บางส่วนที่สมัครใจเปลี่ยนอาชีพรวมถึงมาตรการจำกัดการทำวันทำการประมงนะครับในรอบปี สองร้อยสี่สิบ วันก็ให้ทำได้ แปด เดือนในหนึ่งปีตามการคำนวณนะครับ ทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นกล่าวคือเมื่อปี หกสาม นั้นเรามีเรือประมงพาณิชย์ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบแปด ลำตามเส้นในกรอบสีเหลืองขวาสุดนะครับจับปลาได้ หนึ่งจุดห้าสอง ล้านตันหรือเรือหนึ่งลำจับปลาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตันในหนึ่งปีเพิ่มขึ้นจากช่วงเลวร้ายสุด คือเลวร้ายสุด ห้าสิบสาม ตันในหนึ่งปีเพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่า กราฟต่อไปครับจะเป็นกราฟเส้น กราฟกราฟต่อไปฮะ กราฟนี้จะแสดงนะครับแสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรมลดลงจำนวนลงของทรัพยากรสัตว์น้ำในน่านน้ำไทยอย่างชัดเจน เพราะแสดงอัตราการจับสัตว์น้ำด้วยอวนลากทั้งในอ่าวไทยกราฟเส้นบนช่วงบนนะอวนของในอ่าวไทยแล้วก็ในทะเลอันดามันคือกราฟล่างปรากฏว่าปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องครับกราฟบนคืออ่าวไทยนั้นท่านประธานดูนะฮะปี ศูนย์สี่ เคยจับได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงคือเอาอวนลงเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จับปลาขึ้นมาได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมปี ห้าแปด ก่อนเอ่อเข้มงวด ไอ ยู เนี่ยกราฟลดลง ก็เหลือเพียง ยี่สิบสอง กิโลกรัมต่อชั่วโมงลดลง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันดีขึ้นนะครับกราฟเริ่มไต่ขึ้นก็เป็น สามสิบห้า กิโลกรัมต่อชั่วโมงอันนี้การสำรวจของกรมประมงอันดามันซึ่งอุดมสมบูรณ์กว่าอ่าวไทยปี ศูนย์เก้า ปีที่เริ่มการเก็บข้อมูล เคยได้ หนึ่งชั่วโมง สี่ร้อยสิบ กิโลกรัม ปี ห้าแปด ในช่วงที่แย่ที่สุดเนี่ยเหลือ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงลดลงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันกราฟก็ไต่ขึ้นดีขึ้นก็เป็น แปดสิบหก กิโลกรัมต่อชั่วโมง จะเห็นได้ว่าในรอบ ห้าสิบ ปีนั้นความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำในน่านน้ำไทยณช่วงต่ำสุดปี ห้าแปด นั้นลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ขณะนี้เริ่มดีขึ้นหลังจากที่เราเข้มงวดมาตรการ ไอ ยู ก็เป็นคำตอบในตัวแล้วครับว่าเราควรจะเข้มงวดมาตรการนี้ต่อไปหรือไม่ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับผมขอสรุปนะครับว่าสถานการณ์การทำประมงทะเลของไทยนั้น แม้จะเริ่มดีขึ้นแต่ก็อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมกว่าในอดีตมากมาตรการ ไอ ยู ที่นำมาบังคับใช้อย่างจริงจังตั้งแต่ปีห้าแปดนั้น ก็ช่วยให้การทำประมงสมดุลกับปริมาณสัตว์น้ำหมุนเวียนตามธรรมชาติซึ่งนอกจากจะป้องกันมิให้สถานการณ์เลวร้ายลงแล้ว ก็ยังจะช่วยกระตุ้นผลักดันขับเคลื่อนให้ความอุดมสมบูรณ์กลับมาดีขึ้นตามข้อมูลตามกราฟที่เสนอมาก็ผมเห็นว่าสมควรปฏิบัติการมาตรการนี้ต่อไป ในส่วนของพี่น้องชาวประมงนะครับที่อาจได้รับผลกระทบจากมาตรการที่เคร่งครัด ก็สมควรได้รับการช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบทางราชการอย่างเหมาะสม และเนื่องจากประเด็นปฏิรูปที่ผมกล่าวเนี่ยนะครับตามรายงานแจ้งว่าคืบหน้าเพียง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งสังเกตดูแล้วสภาพัฒน์ไม่ได้กำหนดเป็นกิจกรรมที่ส่งผลต่อประชาชนอย่างมีนัยสำคัญหรือบิ๊กร็อก ทั้งที่น่าจะเป็นผมจึงขอตั้งข้อสังเกตนี้ไว้นะครับแล้วก็ขอเร่งรัดการดำเนินการในประเด็นการบริหารจัดการประมงทะเลเนี่ยให้บรรลุเป้าหมายโดยเร็ว สุดท้ายครับท่านประธาน ผมขอฝากภาพข่าว ความอุดมสมบูรณ์ของไทยที่เริ่มขึ้นนะครับเผยแพร่ตามสื่อต่างๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพื่อเตือนสติ สำหรับความเคลื่อนไหวของบางหน่วยงานที่ผมกล่าวมาตอนต้น ว่ามีแนวคิดจะยื่นเรื่องถึงสถาบันระหว่างประเทศกดดันคนที่ออกกฎ ไอ ยู สมัย อี ยู นั้นผมขอเรียกร้องครับให้ทบทวนแนวคิดดังกล่าวก็คิดผิดก็คิดใหม่ได้ เพราะผมเห็นว่าสวนทางครับกับความพยายามของประชาคมโลกที่มุ่งเน้นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี รวมถึงปฏิรูปการทำประมงด้วย สวนทางกับอนุสัญญาและข้อตกลงระหว่างประเทศเพื่อความมั่นคงด้านอาหารหลายฉบับ ที่เราทั้งไทยและ อี ยู ต่างให้สัตยาบันร่วมกันและก็เป็นภาคีแล้ว สำคัญที่สุดครับสวนทางกับสภาพที่เสื่อมโทรมและลดลงของทรัพยากรสัตว์น้ำซึ่งขณะนี้เริ่มเพิ่งเริ่มฟื้นตัว ดังนั้นทุกฝ่ายควรร่วมมือร่วมใจ สานต่อใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ ฟื้นฟูเยียวยารักษาไว้ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืนของทะเลไทยเพื่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปขอบคุณท่านประธาน
ครับขอบคุณท่านพลเรือเอกพัลลภ ตมิศานนท์นะครับ